รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ขอรับเข้าสู่ช่องนายพรานล่าเหยื่อนะครับ วันนี้พามาได้มาตกปลานะ วันนี้นายพรานจะมาเสนออีกแล้วครับ เรื่องรับปั่นบาคาร่านะครับ ไม่มีอยู่จริงแน่นอนนะครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ทำเป็นคลิปที่สามนะครับ เพราะว่ามีคนโดนหลอกอีกแล้วครับคุณผู้ชม โดนอีกแล้วครับ คนเดิมเลยครับ ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนาะ แล้วก็เสนอยอดวันนี้นะครับที่เขาโดนหลอกไปนะครับ สามหมื่น บาทครับคุณผู้ชม สามหมื่น เลยนะครับในสถานการณ์แบบนี้ผมว่าเงินมันก็สำคัญนะครับ สามหมื่น เป็นเงินที่แบบไม่น้อยเลยนะ ยังไงก็ก่อนรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนายพรานล่าเหยื่อด้วยนะครับ ทำเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับ ไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอกนะครับ ไปรับชมกันว่าน้องคนนี้เขาโดนหลอกแบบไหนกัน ไป let's go เอาละครับนี่ครับเริ่มต้นนะครับเขาก็ให้สมัครไลน์เนาะนะครับ มีทุน สองพัน นะครับ สองพัน ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้นะครับ ไปครับ แล้วเขาก็ส่งตัวอย่างให้ดูเนาะ กลัวทำไม่เป็นนะครับ คือจะบอกว่าเขาเนี่ยมีการแบบป้องกันตัวมากเลยนะ เพื่อให้เราแบบไม่เอาเงินคืนเขานะเห็นไหม เพราะว่าทุกครั้งที่โอนเงินนะครับ เขาจะให้เอ่อใส่ตรงช่องบันทึกช่วยจำนะว่าฝากเข้าเว็บพนันออนไลน์นะครับทุกคน ส่วนน้องคนนี้เขาก็มีทุนอยู่ สองพัน นะครับ นี่น้องเขาถามเลยพี่จะแกล้งผมไหมนะครับเขาบอกจะแกล้งทำไมนะครับ ไปติดตามต่อ และแล้วนะครับ น้องเขาก็ฝากเงินไปนะครับ สองพัน บาทนะครับ พร้อมส่ง user ให้กับนักบุญบาคาร่าคนนี้เรียบร้อยนะครับ เชื่อไหมครับทุกคน หายไปแป๊บเดียวนะครับ เขากลับมากับพร้อมแคปหน้าจอให้ดูนะครับว่าปั่นได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห สุดยอดเลยไหมครับ น้องก็บอกพี่เก่งจังนะครับ แล้วเขาก็บอกนะครับ นี่เขาใช้โปรแกรมโกง เป็นไงล่ะ แต่จะบอกว่านะครับ เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั้นถอนไม่ได้นะครับ ติด turn อีกแล้วจ้า นี่เลย ติด turn อยู่ สามพันยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ บอกแล้วเงินเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมน้องบอกว่าพี่แกล้งผมแน่เลยนะครับ เขาก็ให้เหตุผลมานั่นโน่นนี่นะครับ คนเราอะเนาะอยากได้เงินมันก็คำพูดเยอะแยะมากมายแหละครับทุกคน น้องเขาก็ถามนะครับ ว่าพี่ทำแล้วพี่ได้อะไรครับ เขาบอกว่าพี่ต้องการแค่รีวิวไง ว่าโถ แค่รีวิวเนาะ มันพูดง่ายครับคุณผู้ชม แต่น้องเขาเนี่ยเขายังไม่ได้โอนเงินไปนะครับ เขาก็ถามว่าเนี่ยพี่ turn ไปอีก สามพัน ได้ไหม ไม่เสียนะครับ เขาก็มีเหตุผลเขาเนาะ เขาเขายังแบบมีมีสติอยู่เนาะ เนี่ยแต่เขาก็ไม่ยอมนะครับ ทางน้ำบุญเนี่ยเขาก็จะให้น้องโอนเงินมาอย่างเดียวเลย แต่สุดท้ายนะครับ น้องก็โอนเงินไปนะครับ สามพันห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็รอถอน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลยจ้า มารอดูกันต่อไปนะครับ นี่ไงล่ะครับคุณผู้ชมที่ผมบอก ถอนไม่ได้ครับ ยังติด turn อีก หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท คุณผู้ชมเชื่อไหม เงินแค่ หมื่นเก้าพัน ติด turn หมื่นหกพัน โอ้โห นี่มันจะจะเท่ากับยอดที่เล่นได้เลยนะครับ งงเลยครับแบบนี้ งงเลยครับ แล้วเล่ห์เหลี่ยมของเขานะครับเขาก็จะบอกว่าน้องฝากแบบไม่รับโบนัสใช่ไหมนะครับนั่นโน่นนี่ทั้งที่เขาก็ไม่ได้บอกเราตั้งแต่แรกเลยนะครับถูกไหมนี่แหละครับกลโกงของเขานะครับรอดูต่อนะครับว่าเขาจะไปแบบลูกเล่นแบบไหนต่อนะครับไป เขาหายไปอีกสักพักหนึ่งนะครับนี่เขาแคปหน้าจอมาให้ดูนะครับคุณผู้ชมได้เงินมาอีก สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับรันโปรแกรมได้เท่านี้เครดิตขึ้นนะครับแต่ว่า turn ไม่ลดงงเลยครับแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอนี่ติดโบนัสนะครับเขาก็พูดไปนะครับโอ้ยผมสงสารน้องเขาจริงๆนะครับ หมดไปแล้ว คือเกือบหมื่นแล้วนะครับที่โอนไปสองรอบอะเนาะไปรอดูครับนี่นะครับลูกเล่นของเขา ช่วยกันคนละครึ่งนะครับนี่ออกคนละครึ่งเลยพี่ช่วยน้อง แปดพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ที่เหลือให้น้องออกนะครับโอ้โหเป็นเรานี่แบบใจมากเลยนะครับนี่ครับก็บอกติด turn อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ พี่เติมให้ แปดพันสี่ร้อย นะครับโอ้โหสุดยอดเลยใจบุญมากๆเลยนะครับเป็นผมผมเก้านะถ้าเกิดมันได้จริงนะ เนี่ยครับเขาก็บอกให้น้องฝากไปเท่านี้เนาะ แปดพัน กว่าเดี๋ยวพี่ยกเงินเข้าให้นะครับอย่าลืมบอกเขาด้วยนะว่าไม่เอาโบนัสนี่กันพลาดกันพลาด ครับแล้วน้องเขาก็โอนเงินไปเนาะรอดูต่อซิว่าเขาจะมาแบบ ลูกไม้แบบไหนต่อนะครับ แล้วทางนักบุญนะครับเขาก็ได้บอกให้น้องนะครับไปถอน ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับถอนแล้วคืนพี่นะ แปดพันสี่ร้อย นี่สงสัยกลัวน้องโกงมั้งน้องก็เลยขอเลขบัญชีไว้นะครับแต่เขาก็ไม่พิมพ์นะครับแล้วน้องก็เข้าไปถอนนะครับทางเอ่อแอดมินเนี่ยเขาบอกติดยอด turn อยู่อีก แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับเอาแล้วครับงานนี้เริ่มไม่สนุกแล้วครับโอนไปแล้ว แปดพัน ยังมาติดอีก แปดพัน อีกนะครับคุณผู้ชมทางนักบุญนะครับเขาก็ให้สาเหตุมานะครับนี่น้องพี่ยกเงินเข้าแล้วมันเด้งกลับนะครับนั่นโน่นนี่นะครับน้องก็เริ่มใจไม่ดีนะครับแบบนี้ เขาบอกว่าเงินที่เขาไม่มีเลยโถนักบุญทำไมจนแบบนี้เนาะไม่มีเงินเลยโหแม่งไม่ใจเลยว่ะ แต่สุดท้ายนะครับน้องคนนี้ก็หลงเชื่อนะครับฝากเงินไปอีก แปดพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็รอถอนยี่สิบนาทีนะครับมารอดูกันสิว่าจะได้ถอนหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม แล้วทางนักบุญนะครับก็แคปหน้าจอมาให้น้องนะครับบอกว่านี่ไปถอนยอดนี้เนาะผมดูไม่ชัดอะน่าจะเป็นแสนหรือเปล่าผมต้องต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับเราดูกันสิว่าน้องเขาจะถอนได้ไหมนะครับ แต่สุดท้ายนะครับทางแอดมินเนี่ยก็บอกว่าน่าจะถอนไม่ได้นะครับอาจจะติด turn หรือสักอย่างหรือว่าระบบมันขัดข้องนะครับเนี่ยครับดูเขาตอบน้องเดี๋ยวพี่ดันใหม่นะน้องเดี๋ยวปั้นใหม่คือแล้วน้องก็ได้ส่งข้อความเสียงไปนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะว่าน้องเขาส่งเป็นเสียงอะไรไปนะครับแล้วเขาก็บอกว่ายังไม่ต้องฝากนะครับไปติดตามต่อ คือจะบอกว่ามันปล่อยผ่านไปยันวันต่อไปนะครับเห็นเวลาไหมครับคุณผู้ชมนี่คือเวลาจริงๆเลยนะครับแปดโมงกว่าเนี่ยก็ให้ไปถอนยอด ห้าหมื่นหกพัน นะถ้าผมดูไม่ผิดนะ นะครับยอดทั้งหมดเนี่ยคือ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทที่ถอนเนาะ น้องก็บอกว่าผมติดหนี้เยอะติดหนี้เยอะนะครับคุณผู้ชมคือก็ไปหยิบยืมมานะครับเพื่อเอามาเติมให้เขานะครับนะเราก็บอกว่าถอนแล้วก็ไปคืนเขาอย่าลืมใส่บันทึกช่วยจำด้วยนะนะครับบอกเขาไม่เอาโบนัส รอดูกันซิว่าน้องเนี่ยจะถอนได้ไหมผมนี่เอาใจช่วยจริงๆเลยนะครับ นี่ครับสลิปล่าสุดยังไม่มีการเข้าเล่นเอาอีกแล้วนะครับ โอ้ยเป็นน้องนี่เครียดจังเลยนะครับจะถอนแต่ทีที่มีปัญหาตลอดนะครับ แล้วทางนักบุญนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ run โปรแกรมนะครับส่วนน้องก็บอกเลยครับว่าอย่า run เลยผมพอแล้วคือน้องมันกลัวแบบพอ run ไปแล้วยอดมันก็ยอดเครดิตมันก็จะขึ้นนะครับแล้วมันก็ต้องติดยอด turn อีกเยอะนะครับทีนี้เขาบอกให้ไปแจ้งถอนเนาะ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับทางน้องก็บอกแอดมินเขาไม่ตอบนะครับ ไม่รู้ละครับไปทำอะไรอยู่เนาะ แล้วสุดท้ายนะครับแบบเดิมครับคุณผู้ชมแอดมินบอกว่ายังถอนไม่ได้นะครับทางนักบุญนี่ก็เอ้างงเลยนะครับ น้องนี่คือผู้แบบจะเข้าไปเล่นเองนะครับเนี่ยครับพอบอกไม่ได้นะครับให้ออก user เดี๋ยวมันจะโหลดนั่นนู่นนี่ของเขานะครับคือคำพูดเขาเยอะนะครับเขาก็หาข้อแก้ตัวไปเรื่อยแหละครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับนี่ยอมรับเลยพี่ขอโทษพี่ run โปรแกรมผิดนะครับโอ้โหสารภาพผิดน้องเขาก็เสียใจนะครับเนี่ยครับเงินไม่ได้ขอคืนเขาก็ยังไม่ยอมให้นะครับแล้วน้องเนี่ยก็แคปหน้าจอมาให้ดูเลยนี่คืออะไรครับพี่ พี่ไปซื้อทองเอาเอาตังค์มาจากไหนครับพี่จะแกล้งผมไหมนะครับนั่นโน่นนี่คือแบบเสียใจเนาะน้องก็ถามมาเนี่ยพี่จะรับผิดชอบผมยังไงถูกไหมพี่เอสจะได้เงินคืนเมื่อไหร่นี่ผ่านไปหลายวันนะครับเห็นวันที่ไหมข้ามหลายวันเลยนะ เออดูสิ เห็นไหมสุดท้ายเขาก็พูดว่าให้หาทุนมาอีกคือโถคุณผู้ชมเงินที่เสียไปแล้วจะให้มาหาอีกถูกไหมครับ คือมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับเนี่ย เขาก็บอกหาอีกหาเงินมาเดี๋ยวช่วย คือ เงินหมดแล้วถูกป่ะหมดก็คือหมดนะครับคุณผู้ชมมันจะเอามาจากไหนถูกไหม นี่น้องมันก็บอกว่าผมมี สองพัน ได้ไหมนะครับเขาก็ส่งมาให้สมัครอีกเนาะโอ้ผมนี่ยอมใจเลยคือแบบเขาจะเอาอีกครับคุณผู้ชม นี่มาอีกแล้วนะครับน้องบอกไม่เล่นแล้วพี่ขอเงินคืนจะไปใช้หนี้นั่นโน่นนี่นะครับเขาก็ไม่ยอมบอกให้ไปหาทุนมานะครับเนี่ยแล้วน้องก็แคปหน้าจอมาให้ดูเนี่ยไหนพี่บอกได้ตามนี้ไงเสียคืนทุนเนี่ยเขาก็บอกว่าน้องไม่ได้เปิด user หมื่นหนึ่งนี่ผมจะคืนทุนได้ยังไงอ้าว งานเข้าเลย แล้วก็ให้น้องไปหาทุนมาอีกนะน้องก็ไม่มีเนาะ โอ้ย ผมแล้วเสียใจแทนกับน้องจริงไม่น่าไปหลงกลมันเลยนะครับสุดท้ายแล้วเป็นไงเห็นไหมก็บอกแต่ให้หาทุนหาทุนจะหาจากไหนล่ะครับเพราะนักบุญก็เงินก็ให้มึงไปหมดแล้วนี่โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปคืออยากทำให้เป็นอุทาหรณ์นะครับเนาะก็ไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอกหรอกครับใช่ไหมเงินกว่าเราจะหามาได้นะครับคือถ้าเราแบบเอาไปซื้อคงซื้อของเนี่ยมันยังแบบได้ของกลับมาเนาะ คือถ้าแบบพูดตามตรงเนาะเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วถ้าคุณอยากจะเล่นเองนะผมแนะนำเลยเล่นเองดีกว่านี้เว็บนะครับตามแบบ เออเน็ตไอดอลยูทูบบงยูทูบเบอร์ชื่อดังนะเขาก็มีนะครับอ่าแบบ add ลง add ไลน์เงี้ยดูใต้คอมเมนต์อะไรเงี้ยนะก็เล่นเองดีกว่านะครับอย่างน้อยให้มันเสียเนี่ยให้มันเสียที่ตัวเราเนาะว่านะอย่าไปเอาแบบนี้เลยนะครับถ้าพวกมันแบบ ปั่นได้จริงอ่ะ มันก็ไปหาทุนมันเล่นเองของมันรวยแล้วป่านเนี่ยมันไม่มาหลอกคนอื่นหรอกนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยผมเห็นนะมีนะครับมีคนโดนอีกแล้วครับหลังจากน้องคนนี้นะมีมันโดนหลอกเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งรูปแล้วก็หน้าเฟซนะครับให้ดูเลยว่าเนี่ยแหละครับมันแน่นอนนะครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยนะครับเคยโดนเหมือนกันนะครับเคยหลงผิดก็ไม่อยากว่าตัวเองโง่ครับแต่โง่นะครับไม่น่าไปหลงกลแบบใครง่ายๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับคลิปนี้เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอกนะครับเงินกว่าเราจะหาได้มันลำบากนะครับกับสถานการณ์ตอนนี้กับพวกที่มันไม่มีปัญญาทำมาหากินนะครับมือก็มีเหมือนเรานะครับแล้วโอ้โหลงลงลงรูปนี่แบบใช้ชีวิตดีนะครับสตอลง story ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันใช้รูปจริงหรือรูปปลอมนะครับแต่กูมั่นใจว่ามึงแน่นอนนะครับอย่าไปทำมาหากินแบบนี้เลยครับความลำบากของคนอื่นนะครับคนเขาเดือดร้อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกเนาะฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย see you แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีอย่าโดนหลอกอีกนะครับบ๊ายบาย